พี่น้อยกับรายการสีสันลูกทุ่งครับอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวมาอีกแล้วเด้นะฮะฝากนำด้วยครับเด้อจังไดกะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับรักษาสุขภาพร่วมกันสั่นตัวละมีข่าวฝากด้วยครับเด้อสำหรับพี่น้องสายท่านศรัทธานะครับที่ต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี เป็นสายท่านเป็นไอ้สายบุญนะครบรอบยี่สิบปีสืบสานปฏิทานหลวงพ่อใหญ่นะครับพระราชปริยัตยากรบุญเรื่องสารโทหรือว่าหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามหรือว่าพี่น้องหูจักกันในนามหลวงพ่อวัดบันแก้งเฮานั่นล่ะนะครับซึ่งเพิ่นเองก็ได้มีความตั้งจิตตั้งใจอยากจะเผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านสื่อวิทยุตั้งแต่ปี สี่หก สี่เจ็ดเฮาก็สิได้ยินเสียงจากสถานีวิทยุนะครับพระพุทธศาสนาแห่งชาติวัดพิษโสภารามหรือว่าวัดแก้งเหนือเฮานะฮะพี่น้องก็สิได้ยินได้ฟังย้อนไปครบยี่สิบปีเลยเด้อพี่น้องฝากเด้อครับเด้อพี่น้องคือสิจื้อได้สมัยนั้นนะครับบ่ว่าสิเป็นบ่าวดีโดบ่าวหน่อยนะครับท่านอาจารย์ประสาทท่านพระครูเกษมท่านไอ้พระครูปริยัตินะครับหรือว่าสิเป็นไอ้เจ้าคณะอำเภอเขมราชเฮานะฮะในตรงนี้เพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งเด้นะที่ร่วมจัดรายการแสดงธรรมะนะในตรงนี้ก็เฮาได้ยินได้ฟังแม้กระทั่งผมเองนะก็มีโอกาสได้ไปซอยงานหลวงพ่อใหญ่เฮานะครับแม้นว่าสิเป็นช่วงระยะสั้นๆก็เป็นความทรงจำดีๆเป็นความภาคภูมิใจที่ได้นำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับจากคำสอนของหลวงพ่อนะฮะพระครูเกษมแน่นะฮะในตรงนี้หลวงพ่อใหญ่เฮาแน่ละก็หลายๆท่านนะฮะที่เพิ่นได้ไอ้ให้สิ่งดีๆเฮาได้นำมาใส่ในชีวิตประจำวันได้มาประกอบอาชีพในปัจจุบันก็ล้วนแล้วเป็นประสบการณ์จากตรงนั้นจุดหนึ่งนะฮะครบรอบยี่สิบปีนะฮะสถานีกระจายเสียงวัดพิษโสภารามนะฮะวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ตำบลแก่งเหนืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเฉลิมฉลองวันแห่งความภาคภูมิใจนะฮะทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างกองทุนหนุนกองธรรมวันอาทิตย์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยากเชิญชวนพี่น้องนะครับแฟนคลับแฟนรายการทุกยุคทุกสมัยตลอดยี่สิบปีที่เฮาได้ออกอากาศมานะครับพี่น้องได้รับเนื้อหาสาระฟังธรรมะกับสาระดีๆนะฮะผ่านสถานีมองนี่ฉะนั้นก็อย่าลืมอย่าลืมนะครับเด้อวันอาทิตย์กำหนดเวลานะฮะในวันอาทิตย์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเก้านาฬิกาต้อนรับสายท่านศรัทธา นะฮะจากพี่จากน้องจาก เอฟ ซี จากลูกศิษย์ลูกหานะฮะที่มาร่วมกันทำบุญวันไอ อาทิตย์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์ย่ำนะฮะหลายๆเทื่อพี่น้องจังสิจื้อได้เนาะสิบนาฬิกาแห่ต้นผาป่าสามัคคีเพื่อเจริญศรัทธา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทอดผ้าป่าสามัคคีถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร นะครับสิบเอ็ดนาฬิกานี่ฟังธรรมเทศนาหนึ่งกัน โดยพระครูเมตตาบุญโยภาสหรือว่าพระอาจารย์ไมตรีเฮ้านะฮะที่หลายๆคนหูจักและกับผมเองก็ยังบ่ทันได้เคยกราบนมัสการเพิ่นจักเทื่อเด้แต่ว่าช่วงที่ไอ้ตลอดเวลาที่มีสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติวัดพิโสภารามมานี่ก็จะได้ยินทางหลวงพ่อใหญ่ นะฮะหลวงพ่อวัดพิโสภารามเฮานี่เพิ่นจะเว้าถึงไอ้พระอาจารย์ไมตรีนี่อยู่เสมอนะครับว่าเพิ่นคือเป็นผู้ที่ให้แนวทาง นะในการเผยแผ่ธรรมะผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงจนได้มามีสถานีวิทยุไอ้วัดพิโสภารามเฮาในตรงนี้ฉะนั้นนะครับพี่น้องก็สิมีโอกาสได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ไมตรีเฮาหรือว่าพระครูเมตตาบุญโยภาสนะฮะในตรงนี้เนาะเจ้าคณะอำเภอบางสะพานเจ้าอาวาสวัดทางสายอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะฮะเออนั่นเห็นบ่พี่น้องได้บุญหลายต่อได้เนาะพี่น้องสะดวกนะครับมาร่วมงานก็สามารถที่จะมาร่วมกันอยู่ที่วัดพิโสภารามสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาของเฮาได้ ในวันอาทิตย์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับถ้าว่าพี่น้องบ่สะดวกนะครับต้องการอยากจะประสานเข้ามาที่ท่านพระครูเกษมพิษโสพลหรือว่าพระอาจารย์สบายเฮากับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า หนึ่ง สอง หก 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 ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า หนึ่ง สอง หก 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 ท่านพระครูเกษมพิษโสพล นะเออสอบถามหมายเลขบัญชีเพิ่นก็ได้นะครับเออเป็นบัญชีกสิกรนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม ขีด สาม ขีด หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า สาม ขีด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ขีด สาม ขีด หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า สาม ขีด แปด นะฮะพระครูเกษมพิษโสพลอย่าลืมกันแล้วกันนะครับไปพอกันเด้อนะฮะทีมงานนักจัดรายการสาวเพ่นแน่นะฮะคุณครูประสาทแน่นะฮะก็อีกหลายๆท่านลูกศิษย์ลูกหานะฮะที่เป็น นักเรียนฝึกจัดรายการสมัยก่อนนะฮะน้องใบเตยแน่นะฮะในตรงนี้เออมีโอกาสมีจังหวะไปพบไปพ้อกันได้พี่น้องเด้อวันที่ครบยี่สิบปี เป็นบ่าวใหญ่เป็นสาวใหญ่แล้วนะฮะในตรงนี้สำหรับสถานีของเฮาฉะนั้นอย่าลืมไปพบไปพ้อกันพี่น้องอยากจะทำบุญนะครับไอ้ร่วมกับทางสถานีวิทยุป้องไพ่เรดิโอกับผมบ่าวเสียงตอดในตรงนี้ทางท่านพระครูเกษมกับเพิ่นบอกว่าขอปักต้น เงินต้นผาป่าไว้นำเด้อทางสวนหักแพงทางป้องไพ่เรดิโอเฮาในตรงนี้กะเอานะฮะถือว่ายินดีนะฮะเออในตรงนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นผลา นะพี่น้องอยากจะร่วมทำบุญอยู่ทางสถานีป้องไพ่เรดิโอกับผมบ่าวเสียงตอดกะได้เลยได้เลยนะฮะถือว่าเฮาจะปักต้นเงินไว้นี่ต้นหนึ่งเพื่อที่จะให้พี่ให้น้องได้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญกับประชาสัมพันธ์ไปถึงสายบุญเฮาทุกหม่องทุกบอนร่วมทำบุญนำกันกับ ไอ้งานครบรอบยี่สิบปีร่วมสืบสานปณิธานหลวงพ่อใหญ่นะครับพระราชปริยัตยากรบุญเรื่องสารโทหรือว่าหลวงพ่อวัดพิษโสภารามเฮาฉะนั้นก็อย่าลืมเด้อครับเด้อไปร่วมทำบุญทำกุศลนำกันในครั้งนี้ครับ